โอ้น่ะ โอ้น่ะ โอ้ โอ้น่ะ อือหือ สวัสดีครับวันนี้กับพาพี่พาน้องคือเก่าแล้วครับ มามาใส่เบ็ดครับ กับเหยื่อปลาเข็งหน่อยนะครับ กับเบ็ด ยี่สิบสามสิบคันเนี่ยโดยประมาณนะครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วนะครับ มาเสียบคำจังหน่อยครับเพราะว่าเหยื่อมันเพิ่งก็สิมีเหยื่อมานะครับ ปลาเพิ่งก็ลงครับเดี๋ยวลองมาเสียบ หมายเก้าเนี่ยครับมาเบิ่งครับปัจจุมีความหมานมานะครับวันนี้เนาะ เดี๋ยวก็ตอนแรงๆก็มารุ่น มาหยาน้องกันอีกเทื่อนึงครับหาหกโมงแรงไปแล้วครับ แล้วเสียบเบ็ดก่อนครับ นี่ครับได้ยินเสียงปลาสวบน้ำกลนครับไปเบื้องหลังนี่ครับเพิ่นก็เสียบเท่านี้ไปใส่เลยครับ ปลาตอดน้ำกลนแล้วครับ อยู่ป่ะครับ โอ้ เอียงสวบบ้างครับ ไปอยู่ครับไปแล้ว ครับตอนนี้ก็เวลาหาโมงครึ่งนะครับป้าแม่ยาเบ็ดนะครับเสียบไว้บางเว้นเนี่ยนะครับ นะครับ ไอ้มาหลุดมาชมน้ำกันครับหมานมานะครับ นี่ก็หลอนนะครับหลอนหลายหลังอยู่ครับหลอนดีขนาด นี่ก็หลอนนี่นะครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนในช่อนแล้วครับ ใส่กำลังพี่ใหญ่นะครับวัยรุ่นกำลังเติบโตครับ ติดปลายปากแล้วครับ อันก็เขาเป็นปลาก็มันยังครับพี่น้อง เอา <laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ดูนะ โอ้ยย่อยยังครับเนาะ งูนะครับ งูกินปลาอีกแล้วครับโอ้ย มันหมานงูครับมันนี่สามสี่ตัวแล้วพุ่นพุ่น พุ่นว่าเป็นปลา ว่าเป็นปลาคอใหญ่เนาะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ พุ่น อือหือ หยุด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 ครับ อือหือเห็นมันแนมหนาพร้อม ได้ครับโดนยังนะครับนี่ครับมาเบิ่งมาชมครับ นวดนวดนวดเลยครับเบ็ด เบ็ดโกงของลงไปเลยครับเห็นไหมครับ อือหือ เห็นไหมครับตัวครับ ช่อนครับอือหือใสสวยครับ ใสงามเลยครับใส่นี่ครับ ติดปลายปากอยู่นะครับ กำลังงามครับ สวยเลยครับ มาแล้วครับ สวยงาม ครับก้อนหัวคำกับ ก้อนหัวคำนะครับก็ได้สามตัวงามกับสี่ตัวกับตัวหนึ่งตายกับ ใส่งานไว้นะครับ สำหรับยามเว้นนะครับยามเว้นก็ถือว่าหมาอยู่นะครับ แล้วก็จะยามคืนที่มาลุ้นกันต่อครับหรือที่ยังเศร้าเพิ่นละมันจังใดกับเบิ่งกันแต่ฝนมันตกครับ ที่มันบ่เนาะตามคืนอ่ะ มาลุ้นรับชมต่อครับวันนี้วันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะครับพาพี่พ่อน้องมายามเบ็ดนะครับก็ได้ยามมาหลายหลังแล้วนะครับมันก็ยังเงียบอยู่นะครับปลาเข็งก็ ยังไม่ค่อยหล่อนนะครับ นี่ก็ยามเก็บเบิดแล้วครับ ยังไม่เห็นป่าเลยครับนิ่งครับบรรยากาศกับฝนตกลิ้นๆนะครับโอ้ นี่เป็นน้ำฝนลิ้นมาจากนะครับเม็ดฝนครับ ฝนตกครับเปียกแล้วครับ ครับพยายามต่อครับว่าที่มีข้อมานมาครับมันนี่ ว่าจะรอลุ่นมื้อเช้า ก็เรียบร้อยแล้วครับหลังสุดท้ายนะครับสรุปขึ้นนี่นะครับแหวนะครับบ่มีแต้มนะครับ เป็นน้ำนะครับนะครับเงี้ยก็บ่ค่อยหล่อนนะครับหรือว่าเป็นน้ำอากาศนะครับวันนี้ก็ฝนตกครับฝนตกลิ้นๆนะครับ เปียกไว้แล้วครับผมครับ เหี่ยวน้ำประมาณนะครับค่ำคืนนี้ เป็นน้ำยางนะครับ แนะนำเข้ามาได้นะครับผมมาอื้นซอกอะ พอกันไหมนะครับอาจจะมามื้อเช้าอะไรนะครับ ติดตามชมครับพอกันไหมมื้อเช้าครับ ค่ำคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ติดตามหกโมงนะครับ มายามเบ็ดย้ำกันนะครับวันนี้ก็ยามมาหกกิลังแล้วครับปลาหลอนนะครับ มาเบื้องหลังนี่ครับ โดนอย่างนั้นอยู่บ่เนาะครับ เบ็ดนิ่งเงียบเลยพี่โค้งทันแพทเบ็ดป่ะครับ นี่ดึงไปแบบนั้น อยู่บ่เนาะ โอ้ เงียบเลย หนึ่งเลย โอ้ มาอยู่ครับพี่น้อง ปลาขาวมนแล้วครับ นี่อย่างครับถึงยุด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 ข้างหน้าครับเป็นอย่างน้อยครับ มันเป็นสีเขียวแล้วนะครับเบิ่งเบิ่งปลาแล้วครับนี่ ไม่ได้อีกตัวครับหลายหลังครับอือหืออือหือ อือหือ อือหือมาแล้วครับแต้มแรกเช้านี้ครับ อ๋อไม่ว่าสีเขียวนะครับ ได้โตอยู่นะครับวันนี้ครับ นี่ครับตัวหนึ่งใส่งามเลยครับ อย่ามาครึ่งหนึ่งแล้วครับยังเงียบเลยครับนี่ตัวแรกครับตอนนี้ ให้รุดกระไรนะครับ ไปครับไปต่อ สิได้ตัวหมานบ่สิเพิ่มบ่นี่ครับก็ได้ปนนะครับ ไปสวยๆเบื้องหลังนี่ครับโดนยังนะครับพี่น้อง เมื่อเบ็ด โอ้อยู่บนอ้อเนี่ย โค้งไปแบบนั้นยังกินเนาะ อืมอืม อืม ถึงมันหลุดครับมาอยู่แล้วครับ มาอยู่ครับโอ้เสียดายครับ เช้านี้หลุดไปแล้วครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ โอ้ มาครับแต้มที่สองครับเดี๋ยวเจียวหยุด ปากหน่อยเดียวครับ ให้เอาไปหลุดนะ อืมปากฉีกไว้แล้วครับ แต้มที่สองครับ นี่ก็โดนแล้วครับอืมตัวใหญ่อยู่นะครับบางช่วงนี่ ขาขึ้นพูนแล้วครับตายแล้วเนาะนี่ อาปากรอแล้วครับ อืมเสียดายตัวใหญ่อยู่ด้วยครับนี่ ตัวงามอยู่ครับ เสียดายตายซ้ำกินตอนตอนดึกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ตายโดนนะครับ ว่าแข็งนะครับ ขอบปากนะครับ แต้มสามนะครับ อืม มันแม่นสิบ่มีตัวแล้วเนาะพอได้อยู่ครับ โดนยังอีกแล้วครับมันคือเงียบครับ เบ็ดกงคงลงครับ โอ้คือสิบ่อยู่แล้วครับเห็นดงเบ็ดแล้วครับ โป่ง พันครับพันแน่ครับ อืมหลุดเนาะ ห้อยเกี่ยวแต่ละห้อยเนาะยางคักเลยครับ เสียดายครับหลายหลังแล้วนะครับรุดนะครับ ไม่อยู่ครับ ห้อยพันห้อยเกี่ยวกันมานะครับ หลังฝนน่าจะกินหลังฝนตกนะครับ ฝนตกมันอาจจะเริ่มกินนะครับตั้งแต่คืนมายามไม่ได้ยักโตครับ เหี่ยวนะครับ นี่หลังนี่ก็ยังปลายังปลายังยังยังอยู่ครับ น้ำก็ท่วมกันแท้ครับน้ำไหลครับ ฝนก็ดีครับ ไปครับ อีกเมื่อกี้นั่งก็ไว้แล้วครับ ครับมายามกุ้งต้องครับว่าจะได้ตื้มกันวะเนาะ เดี๋ยวไปก้อยหรือทอดใส่ ไข่ก็แซ่บนะครับกุ้ง มีโตบ่เนาะครับ อืมหลายอยู่เด้ครับ อืมหลายอยู่ครับกุ้ง ทอดใส่ไข่เนาะครับก้อยครับอืมกุ้งเต้นครับสุดยอดเลยเลย อืมครับหลายอยู่ครับ อืม มันมันมันอยู่ครับ เติมมาครับไม่ได้เติมกัน ตัดเช้านี้นะครับก็ได้ปลามาสามตัวนะครับหนึ่งว่ามันจีเหี่ยวแล้วนะครับ ครับกุ้งครับ ไม่ได้อยู่ได้กินนะครับ พอได้ทอดใส่ไข่นะครับหรือว่ากุ้งเต้นก็ตำป่นก็ได้นะครับ แซ่บๆครับ เมื่อคืนก็เหี่ยวนะครับไม่ได้นะครับฝนตกนะครับ หาอยู่หากินก็มีได้มีบ่ได้นะครับก็ ขอบคุณที่ รับชมนะครับเพื่อคลิปหน้าอาจจะมาพอกันไหมว่าจะหาหยังครับให้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ